นแคนแคนไอ้ล้าแคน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 
ไหนวะพี่ฟ้าอยู่ไหนกันมาไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
จบนะจบนะเพื่อนจบนะจบนะพอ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 เพื่อนเพื่อน
มีอะไรกันวะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแบ็คติ่มลายมึง
เพื่อนนี่ไง
มันท้ากูเล่นต่อป่ะมันบอกกูเงี้ย
เมื่อกี้หน้าบ้านแม่งก็ต่อป้าต่อป้ากันเป็นสิบตัวเลยอ่ะ แล้วนะเพื่อน
มีอะไรวะ
เพื่อนพอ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 
นี่ฮาอะไรกันวะ
รู้มือรู้มือรู้มือ
พอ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 
แต่กูวางหน้าบ้านมันนะ
ไหนมีอะไรกันวะขอดูด้วยดิมีอะไรกันอ่ะ
จบแล้วครับบอส
มึงขังลิงเหรอหรืออะไร
ใช่ครับบอส งาน
ไหนลิงตัวไหนวะดูหน่อยดิ
เดี๋ยว
ไอ้
ไอ้เหี้ยเหี้ยคอมโบมีเหี้ยอะไรบ้างไอ้สัตว์
ไอ้นี่ใคร
เหี้ยอะไรเป็นของตัวเองบ้างวะไอ้สัตว์แผนก็ก๊อปกูสูตรก็ก๊อปกูไอ้ควายมึงมีเหี้ยอะไรเป็นของตัวเองบ้างวะไอ้สัตว์ ตังค์ก็ไม่มีสูตรแต่มีไอ้เหี้ยเหี้ยคอมโบไอ้ควายขยะไอ้สัตว์ ตอนกูไปช่วยเล่นไอ้เหี้ยเลียไข่กูเปียกหมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ตามตรงบอสไอ้สัตว์ ต้องหัวไอ้สัตว์หัวคุยดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรบ้างไอ้
ไอเดียว
ตอนกูเข้า LK มึงมาดึงกูไป MKK ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้รั่ว
ไอเดียวไอเดียวเมื่อกี้แม่งไล่เคสไล่เคสไอ้เหี้ยพอที่แคสไปอะอย่างบ้าไล่เคสอย่างบ้าไอ้เหี้ยนี่ไล่เคสอย่างบ้า
สัตว์เม้มเลยได้สัตว์
ไล่เคสอย่างบ้า
นามสกุลเป็ดโปนคิดว่ากูไม่รู้จักไอ้สัตว์แต่ละตัว
LK มึงมาตามกูไปไม่ใช่เหรอ MKK ไอ้สัตว์โอ้ยจอก
แก๊งอยากได้คนรวยแก๊งอยากได้คนรวย
ไอ้เหี้ยมึงไหวไหมไอ้สัตว์
เหี้ยแก๊งอยากได้คนรวยจัดไอ้น้อง
พี่มาร์คไป MKK ไหมครับพี่มาร์คไป MKK ไหมครับไอ้เหี้ยกูก็โดนไอ้สัตว์ตอนกูอยู่ LK แม่งมาตามกูไปไอ้เหี้ยคุยกระจอก
ไปเปียกมาได้ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยว้าวเว้ย
เหี้ยบอกจะให้กูถือรถประมูลในควายกูไม่ไปเลยไอ้โง่ไอ้สัตว์
ไปเกือบโดนหลอกสูบไปแล้วน้องเกือบโดนหลอกสูบไปนะ
เกือบโดนหลอก
เกือบซวยเกือบซวย
เกือบเกือบโดนเกือบโดนสเต็ปเด็กเขี้ยเกือบโดนสเต็ปเด็กเหลือขอไอ้น้อง
สเต็ปเด็กเหี้ยเข้าใจ
แก๊งผมไหมเดี๋ยวให้ขับประมูลแต่พี่เติมหน่อยนะ
เข้าใจบ้านสเต็ปเด็กเหี้ยมึงเข้าใจบ้าไอ้เด็กเหี้ย
เกือบโดนสเต็ปเด็กมีปมไอ้คุยหาสูบของคนรวยไอ้เหี้ยไม่มีกินไง
ไม่มีกินไม่มีไม่มีกินไง
สูบใหญ่
ไม่มีกินไง
สูบเป็นขี้น้อง
ไม่มีกินไงไม่
เสียดายว่ะเสียดายว่ะเซเว่นเส้นเกือบโดนสูบอ่ะ
เอ้ยตะเวนมึงเกือบโดนดึงไปสูบอ่ะ
เฮ้ยแล้วกี่คนที่เขาโดนโดนสูบอยู่อ่ะโอ้โห
อันนี้ใช่แก๊งที่พอมี story แล้วเอาเสียออกไหมครับโอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตีสูบอ้วนเลย
หนักจัดเลย
เอาลี่มาแล้วเสียออกก่อน
เดี๋ยวจบรี่แล้วเอาเสียเข้าต่อดิน้อง
โอ้สูบอ้วนเลยเนี่ยสูบมากๆเนี่ยแต่ตัวเท่ากูอ่ะ
กาชามาแล้วเอาเสียเข้าต่อ ไอ้เหี้ยสภาพ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่คนนี้เขาสลบอยู่เขาไม่รู้เขาจำความไม่ได้
เขาป่าอยู่หน้าบ้านเนี่ยตอนนี้ไอ้
พี่มาพี่มาช่วยชิงบ้านหน่อย
มันคือมันเอาดีมันพูดงี้แหละมาร์คเอาดีมันพูดงี้ได้หรอ
โอ้
พี่มาช่วยชิงบ้านหน่อยมาช่วยเล่น story หน่อยไม่มันบอกผมงี้ด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยบอสครับบอส
ไอ้ควายขยะ
โดนโดนพี่ตีพูดจนโดนพี่ตีพูดจนมีปมไอ้เหี้ย ต้องมานั่งกอแผนเขาทุกอย่างไอ้เหี้ยหม่ำไหม่ละมึงหม่ำหม่ำ
ถามมาดีเอาต่อเปล่าถามไอ้ตีอะ
หม่ำ
โอ้ยโอ้ยชีวะไฉว่ะชีวะไฉไอเด่นเด่นเด่นไอเด่นชีวะไฉชีวะไฉ
เหี้ยไม่มีอะไรเลยสัตว์
มีแต่อีโก้ครับพี่ มีไหมอีโก้ดีนะเป็นอย่างเดียวที่สูงอ่ะไอ้เหี้ยที่เหลือต่ำหมด
โอ้ย
แต่ยังเปาแต่ก่อนไม่แม่นนะทำไมอยู่ดีมาแม่นวะกูจับมันถือปืนเนี่ยน่ะโอ้โหยิงไม่โดนเลยแต่ก่อนเนี่ยยังเปาเนี่ยไอ้เหี้ย
สภาประกาศจบยังวะไปไปไปหน้าสภามาเพื่อนไป
ไปหน้าสภาดีกว่าไป
เอาศพนี้ยังไงอะรอหมอป่ะรอ
รอหมอปล่อยรอหมอไปดิ
โอเค ชุบเข้าไปเลยก็ได้เพื่อนชุบเข้าไปละละละชุบเข้าไปเลย
เนี่ยบอสชุบละ
ไปที่ล่าดีกว่าเว้ย
ลุกลุกลุกมาต่อป่ะกูว่าน่ะกูขอทำนายกูขอทำนายอนาคตนะ
มาไว้มามามา
โอ้ยอาสามห้าเว้ยไปอาสามห้าดีกว่าบอสไปอาสามห้าไหมครับบอสนั่งเสียบอส
เอาลองไก่ไม่ชุบ
ไปดีกว่า
ปล่อยแม่งนอนตายไป
ช่วงสมัยเหี้ยอะไรเปลืองของสัตว์
น้องน้องน้องตัวหน้าบ้านโดนด่าเปล่า
อินค่ะ
พอแล้วขอพูดพร้อมเดิมเนี่ย
อยู่ให้ลิงหลอกเจ้าไว้ลิงหลอกเจ้าหน่อยไว้เพื่อน
อยู่ให้แม่งเล้ากันดีนะคอนเทนต์ฟรี
กูยืนหน้าพี่ตีกูรู้สึกเหมือนได้ยิไอร้อนออกหูเร็วๆเลย
ไอ้ตีตัวร้อนเลยโดน
นี่มาเลยฮะนี่มาเลยฮะ
จมูก
ไอเหนียวมึงถามมันนี้น่าจะพาวเอาต่อเปล่าเหนียว
เอาแล้วแล้ว
อีกสักห้าสิบไปจบไปไปเปล่า
อะไรพี่ติ พี่ติคุยกับตำรวจเหรอวะ
เป็นคนดีแล้วนะเพื่อน
เรื่องเคสทัวร์เรื่องเคส
แล้วพี่ติพี่ติใส่กับตำรวจเหรอวะ
ปั้นหน้าตอแหลไปเว้ยเพื่อน
อยากดูอ่ะอยากดูว่ะไอเหนียว
ทำงานมีงานด่วน
อะไรวะ
อยากดูอ่ะช็อตช็อตใส่กับตำรวจอยากดูอ่ะชอบจัดเลย
ไม่คือผมผมไม่ต่อยไอ้ตีแล้วผมวิ่งหนีออกได้มันร้องทำไมตอนร้องไม่ยิงผม
อยากอยากดูอ่ะ หาดูย้อนหลังด้วยอ่ะ
สรุปไอ้เรื่องชาวาสามัญนี่มึงยาวเรื่องมันไหม
มัน
มันไม่โดนนี่
จบได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่หรอสามัญอ่ะ
มันมันมีเห็นไอ้ซับบอกไปอ่านกฎมันได้
ใครบอกว่าสภาบอกว่าชุบได้
ไอ้ทับไอ้ทับบอกไม่ได้แล้ว
ได้ชุบได้พี่เดียว
ชุบได้ชุบได้
เหรอวะ
ไอ้ไอ้พี่เทียวไอ้ไอ้ที่เขาเขาหมายถึงว่าสองอันหมายถึงว่าคราฟได้สองอันต่อหนึ่งวัน
ฟังกูฟังกู คือ story อ่ะชุบกี่อันก็ได้
ไม่จำกัด
พอไม่จำกัดแต่ว่าแลกได้แค่วันละสองครั้งจะไปชุบวันสุดท้ายสิบอันก็ได้
ปล่อยเลย
โอเคโอเค
ตามนั้นโอเค
อ่ะถ้าเป็นเดี๋ยวเราต้องหาตีแก๊งเล็กๆมั้งนะเว้ยเพื่อเอาของเนี่ยมันสำคัญ
ช่องโหว่เสี่ยว
อะไรครับบอสเขาทำกันให้ริมริมริม
ไม่อย่างวะ
เขาทำกันให้ความ
เหลือ remap เหลือรีแมป
น่าสนใจดีเนี่ย
remap อยู่ใครวะตัน
เรื่อง remap ยังไงวะเคลียร์ไปยังวะเรื่อง remap อะ
ยังไม่เคลียร์บอสเดี๋ยวนี่เดี๋ยวของอยู่ที่ไอโจนะ
เราต้องไปต้องไปเคลียร์กับนายกเอา remap อะกูดูทรงแล้ว
ถามสภามึงมีอะไรจะถามเขาไหมล่ะ
ผมถามสภาว่าไม่ได้เกี่ยว
เราฝั่งฝั่งฝั่งเรามีไหม
เสียงกระตุกเสียง
เขาอะ
ผมมงกุฎแม่งเยอะจัดเลยมงกุฎฝั่งกูสามคน
ไม่ไม่หมายถึงว่ามีเรื่องอื่นป่ะ
ดูมงกุฎฝั่งมันดิ
เรามีเรื่องอื่นไหม
ไม่น่ามี
เฮียหนึ่งสองสามสี่ห้า
น้องผมไม่เข้าใจกฎเฉยๆครับพี่ขอโทษ
แล้วแล้วเรื่องบัตรบัตร remap นี่ยังไงครับสรุปยังไงครับสภานายกตอบตอบหน่อยครับ
อันนั้นแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแอดมินเป็นคนตอบ
แล้วก็เรื่องตำรวจชุบ LK ในบ้านมาลุมพวกผมครับ LK ชุบตำรวจนี่ตอบด้วยนะครับคือยังไง
อะไร
ตำรวจครับตำรวจ
เออไม่ต้องให้เขาถาม
ขอขอฟังกฎใหม่หน่อยได้ไหม
ปล่อยเขาคุยกัน
มันชุบตำรวจไม่ได้เหรอพี่เดี๋ยววะ
มึงมึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกูอย่าเพิ่งพูดอะไรคือต่อให้เขาจะร้องอะไรไปอ่ะเคสเคสที่เราอุ้มมาแคสเขาของเขาเออไม่ทันหรอก
อันนี้อยากรู้ว่าเวลาตำรวจชุบเราในบ้านอ่ะที่เราเป็นห่อเราชุบตำรวจช่วยไม่ได้หรอ
ได้ชุบได้ชุบได้
ไอ้นี่ไอ้เหนียวน้องพูด
ถ้าเราไม่ช่วยตำรวจเราก็โดนต่ออะไรเงี้ย
ไอ้เหนียวน้องพูดดิร้องอะไรอ่ะเอาต่อปะครับเหนียว
แต่ว่ามันก็ได้นะ
เหนียวน้องลั่นหน่อยที่ไหนวะ
พูดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพรุ่งนี้
แล้วด่าด่าพ่อด่าหมอยด่าอะไรงี้ด่าได้ใช่ไหมครับอยากรู้
เฮ้ยเหนียวมึงต้องเหนียวมึงต้องเอานะเหนียวเหนียว
น้องไปแจ้งใบตัวเองครับพี่ตี
มาแจ้งเดี๋ยวเราไม่ตีนะ
เหนียวลั่นลั่นนี่เหนียว
เมื่อกี้นี้เห็นบอกว่าจบแล้วไม่ใช่เหรอทำไมด่าต่อเขาบอกกูไม่สนไม่ใช่เหรอก็เล่นต่อเลยเนี่ย
เอาดิเอาดิเหนียวดิเอาปะล่ะเหนียวพูดดิเอาปะล่ะเหนียว
มาร้องมาด่าอยู่บ้านเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่มีไม่มีนะครับพี่ไม่ไม่มีนะครับ
มีครับพี่มี
แก๊งเราน่าจะไม่ว่างแน่เลยตรงเนี้ย
เล่นเล่นต่อได้ไหมครับสภาเพราะว่าเขาเขาด่ามาแบบเนี้ยมันก็ต้อง
อ๋อมันมันต้องจบในรี่ครับพี่ใจเย็นครับ
มันมันจบไปแล้วเขาประกาศ
กูว่าเราต้องเคลียร์สล็อตก่อนว่ะคนเราไม่พร้อมคนเราไม่พร้อม
มันก็จบไปแล้วครับพี่ค่อยไปเรื่องอื่นก็ได้ครับ
พี่ตีตลกแล้วบอส
พี่ตีใส่หน้ากากพี่ตีใส่หน้ากาก
พี่ตีหาตายแล้ว
ไม่ได้ประกาศจบนะ
เขาดูตลกอยู่วะ
เขาดูแค้นจัดเลย
งั้นขอคุยกับตำรวจกับนายกหน่อยครับอันนี้ของ LK ก็
เคลียร์เคลียร์ของ
ก็ก็เคลียร์เคลียร์ไปเลยก็ได้ ติดใช่ไหม
โอเค ไอ ดีอะไรคะ
ติดปัญหาอะไรไหมฮะ
ไอดีหกห้าครับ
ติดใจอะไรบ้าง
ก็แต่ว่าติดใจก็
อ๋อไม่ไม่นะครับพี่ไม่ครับ
สนุกสนุกไอ้บ๊อบ
สนุกมากเลยครับพี่
ไปไป
อุ้ย
นายกกับตำรวจมามาคุยหน่อยครับ
อันนี้จบยังครับของของโอเคจบครับ
จบแล้วครับ
ขอโทษขอโพยกันก็ได้เพื่อนไปมาสนุกมากเพื่อนทุกคน
ขอโทษนะ
ขอโทษครับ
ทำอะไรไม่ดีขอโทษนะครับ
ครับ
ไม่มันเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูเล่นไฟกลางไปไฟเดียวเองน่าเบื่อจบไวจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูนิดว่ะ
ถ่ายถ่ายงานงาน
กูไปเล่นกันตอนไหนวะไอ้เหี้ยเซ็งจัด
วันนี้เขาเล่นวันนี้ตั้ง
กูไม่ได้เล่นเลยไฟกี้กูไม่ ไฟกี้นี่ก็ไม่ลงไม่ได้ลงเบื่อมากเลย
บอสฟังผมนะ
ไอ้เหี้ยกูเก็บรถไปแล้ว
เอาฟังเอาฟังเอ้ย
วันนี้เขาเล่นตั้งแต่บ่ายแล้วครับบอสวันนี้เขาเล่น
เอ้ยรอบอสมาก่อนไหมรอบอสมาก่อนไหมไม่ไม่มีใครฟังเลย
ไม่ประเด็นไฟท้ายกูเสือกเสือกเล่นปืนอีกเห็นเพื่อนมันน้อยไงเหมือนจะโดนกลืนก็เลยไม่กล้าลง
ท่านบอกว่ามันผิด
ตรงนี้น่าจะลงเลยดีกว่า
เพื่อนอ่ะละพอพอได้เล่นตำแหน่งไฟกลาง
ไม่ประเด็นคือกูไม่รู้ว่าสกอร์มันสี่สิบเก้าไอ้เหี้ยถ้ารู้ว่ากูลงไปหม่งแล้วไอ้สัตว์
โอ้จบแล้วครับบอส
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ รีบเคลียร์เลยเดี๋ยวกว่ามันต่อรีบเคลียร์คนที่ไม่ว่างออกเลยไอ้เหี้ยด่วนๆเลย
มึงมันไม่มีมนุษยธรรม
ได้ด้วยครับบอส
ผมมาบอกแล้วให้รอบอสก่อนไหมมีผมอะผมมาถามอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครแคร์บอสเลย
ไอเทลอยู่ไหนเทล
อาแปดเนี่ย
มึงมึงอดทนก่อนตอนนี้มันด่ามึงมันก็เป็นตัวตลกไหมมึงอย่า
ไอ้รอบมึงเคลียร์สล็อตเลยไอ้เหี้ยกูอยากเล่นต่อว่ะให้เวลาสามวัน
เอาดิบอส
สุกหน้าสุกหน้า
ตัวหลังตัวหลังไม่ว่างเยอะบอส
ไปแข่งเยอะอยู่นะครับบอส
โอ้ชีต
ไม่ว่างเยอะเลยครับ
แข่งแปดเก้าคนอะนะบอส
ปล่อยนักเตะเยอะมาก
แข่งเสร็จวันไหนวะ
น่าจะ
ขอไปเที่ยวทะเลก่อนนะ
กลางกลางเดือนหรือไม่ก็สิ้นเดือน
ผมนอนอยู่ในบ้าน
เอาเอาเอาแบบตรงๆนะบอสคือไฟกลางยังซุนอยู่เลยถ้าบอสเอาเซ็กแข่งออกน่าจะยับอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปหาเล่นแก๊งเล็กแก๊งน้อยปั๊มชุบออก็ได้ไป
ไปเมื่อกี้นี่ปืนมันปืนมันไม่ค่อยได้เล่น
เดี๋ยวเราต้องไปหาตีแก๊งเล็กปั๊มเออปั๊มชุบออหน่อยนะเพื่อนวันละสอง
เลย